สวัสดีครับน้องๆนักศึกษาใหม่ วันนี้เราอยู่กันที่สำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลง อรรถกระวีสุนทร หรือที่เรียกกันว่าหอสมุดคุณหญิงหลง น้องๆคงอยากรู้ว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าน้องๆอยากรู้ตามพี่มากันเลย หอสมุดจะอยู่ที่ชั้น สาม ของตึก แอล ซี ครับ โดยทางขึ้นไปจะมีสองทางด้วยกัน ทางบันไดบริเวณด้านหน้าตึก หรืออีกทางจะเป็นลิฟต์อยู่ทางขวามือ กดขึ้นไปชั้น สาม สแกนเข้าประตูได้เลยครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าประตูหอสมุดกันแล้ว ถ้าน้องๆขึ้นมาจะเห็นป้ายแบบนี้เลยครับ วิธีการเข้าหอสมุดมีสองแบบ แบบแรกเป็นแบบสแกนด้วยบัตรนักศึกษา และแบบที่สองสแกนด้วย คิว อาร์ Code จากแอปพลิเคชัน พี เอส ยู LibX น้องๆ สามารถนำบัตรนักศึกษามาสแกนเข้าได้เลย จากนั้นจะมีเสียง
ยินดีต้อนรับค่ะ
พร้อมสัญญาณไฟสีเขียว แปลว่าการยืนยันตัวตนเข้าใช้บริการสำเร็จ หรือน้องๆ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน พี เอส ยู LibX แล้วล็อกอินด้วย พี เอส ยู Passport และสแกนเข้าด้วย คิว อาร์ Code ในแอปพลิเคชันได้เลยครับ หอสมุดคุณหญิงหลง มีทั้งหมด ห้า ชั้น เริ่มจากชั้น สาม ถึงชั้น เจ็ด บอกได้เลยว่าหอสมุดกว้างและสวยงามมาก ที่นี่มีทั้งหนังสือที่สร้างสรรค์ความรู้และความบันเทิง เหมาะกับการอ่านหนังสือสุดๆไปเลยครับ ชั้นที่ สาม จะมีเคาน์เตอร์ยืมคืนและตอบคำถาม ซึ่งจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่และพี่ๆบรรณารักษ์คอยนั่งให้บริการ โดยน้องๆ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับหอสมุด และการสืบค้นหนังสือได้เลยครับ และน้องๆ ยังสามารถยืมคืนหนังสือ ยืมปลั๊กไฟ หูฟัง บอร์ดเกม เครื่องคิดเลข แบบสำรอง กีตาร์และอูคูเลเล่ได้ครับ นอกจากนี้ยังมีอินเทอร์เน็ตโซนให้บริการ น้องๆ สามารถล็อกอินด้วย พี เอส ยู Passport มีห้องอบรมคอมพิวเตอร์ ห้อง Edutainment Room และห้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งอยู่นอกหอสมุดคอยให้บริการ น้องๆ สามารถใช้งานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ในส่วนชั้น สี่ จะให้บริการวารสารภาษาไทย และวารสารภาษาต่างประเทศ รวมทั้งนวนิยายต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังมีห้องข้อมูลท้องถิ่นภาคใต้ ห้องอาเซียนให้บริการอยู่ด้วยครับสำหรับน้องๆ ที่สนใจในหนังสือตำรา ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ชั้น ห้า ของเรามีบริการให้นะครับ พร้อมพื้นที่อ่านหนังสือที่มีทิวทัศน์สวยๆ น้องๆที่ต้องการติว หรือทำงานกลุ่มกับเพื่อนๆ ต้องใช้บริการที่ชั้น หก เลยครับ เพราะชั้นนี้มีบริการห้องศึกษาเฉพาะกลุ่มหรือ Study Room นั่นเองครับ สามารถจองห้องได้ที่เว็บไซต์ clib dot p s u dot a c dot t h slash study room ครับ มีห้องเงียบเพื่อการอ่านหนังสือที่ต้องการสมาธิ ห้องฉายภาพยนตร์เพื่อการดูภาพยนตร์ในช่วงเที่ยงวัน และมีเก้าอี้นวดเพื่อผ่อนคลาย ส่วนชั้น เจ็ด จะเป็นสำนักงานของหอสมุดคุณหญิงหลง ถ้าต้องการติดต่อธุระสำคัญเกี่ยวกับหอสมุดสามารถมาที่ชั้น เจ็ด พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนน่ารัก และพร้อมที่จะช่วยเหลือเสมอ วันเวลาเปิดทำการของหอสมุดคุณหญิงหลง วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เปิดทำการเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา วันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ เปิดทำการเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา และวันหยุดนักขัตฤกษ์ปิดให้บริการครับ ก่อนออกจากห้องสมุดอย่าลืมสแกนออก จากนั้นจะมีเสียง
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
พร้อมสัญญาณไฟสีเขียว แปลว่าการยืนยันตัวตนออกจากหอสมุดได้สำเร็จ น้องๆสามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่ เว็บไซต์ เพจ Facebook Instagram ไลน์ และ TikTok ครับ หอสมุดคุณหญิงหลง ยินดีให้บริการ น้องๆอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ